การตั้งจังหวัดอุดรธานีนี้เพิ่งจะมีขึ้นเมื่อเกิดกรณีพิพาทกับฝรั่งเศส เรียกว่ากรณีพิพาทรศ112 ในปีพุทธศักราช 2436 ทำให้สยามเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงทั้งหมด และตามส่วนที่สัญญาที่ทำขึ้นระหว่างสองประเทศนั้น มีเงื่อนไขห้ามประเทศสยาม ตั้งกองทหาร และป้อมปราการอยู่ในรัศมี 25 กิโลเมตร ของฝั่งแม่น้ำโขง หน่วยทหารสยามที่ตั้งประจำอยู่ที่เมืองหนองคาย อันเป็นศูนย์กลางของมณฑลลาวพวน ซึ่งมีกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเป็นข้าหลวงใหญ่ ต้องอพยพเคลื่อนย้ายมาตั้งอยู่ที่บ้านเดื่อหมากแข้ง ในปลายปีพุทธศักราช 2436 เหตุที่ชื่อว่าบ้านเดื่อหมากแข้งนั้น เพราะมีต้นหมากแข้งหรือต้นมะเขือพวง ตรงที่ตั้งโบสถ์วัดมัชฌิมาวาสปัจจุบัน มีขนาดใหญ่ผิดปกติ จึงได้ตั้งชื่อบ้านว่าบ้านเดื่อหมากแข้ง